สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวที่ เอ่อ ช่องลาด ท่าเรือเขาจะไปภูเก็ตเนี่ย ไปภูเก็ตไปกระบี่ ไป อำเภอเนี่ย ท่าเรือช่องลาดบ้านเรา เออจะมาท่องมาเที่ยวทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมด เออ การท่องเที่ยวของเราถึงหน้าแล้ว เกาะยาวบ้านเรา สะพานช่องลาด คนก็จะไปกระบี่ไปภูเก็ต ไปอำเภอเกาะยาว